ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็น เชฟโรเลตออฟตร้า ปี 2005 นะครับ ราคาอยู่ที่ 80,000 บาทนะครับ เป็นสเปครถบ้านภายในสะอาด แอร์หนาว ขายราคาสดนะครับ ไม่วิ่งน้อย สนใจดูรถได้ที่คลอง10ธัญญะนะครับ นี่เป็นสภาพรถนะครับ สภาพสียังถือว่าดูดีนะครับ ตัวเครื่องนะครับ สภาพด้านหลัง สภาพด้านในรถนะครับ ถือว่าดูดีนะครับกับราคา 80,000 บาท สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ